TawanReview สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราทำการผ่าตัดเปลี่ยนหัวของตัวเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเรามาดูสภาพกันก่อนนี่นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นว่าเรามีดามด้วยแท่งคาร์บอนหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ทำสีใหม่นะครับ ก็เก็บงานเรียบร้อย สภาพเหมือนใหม่นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแท่นยึดมอเตอร์ด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากแก้ไขแล้วเนี่ยบินเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ
ในการทดสอบนะครับก็จะทดสอบแรงดึง แล้วก็อาการบินนะครับ จะเริ่มต้นที่แรงดึงก่อน ตอนนี้ก็ใช้วิธีกระชากมอเตอร์นะครับ เนี่ยสังเกตจากเสียงคันเร่งเนี่ย ลากขึ้นปล่อยลงลากขึ้นปล่อยลงเบิ้ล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 ดูว่าอาการเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นก็ อ่าลองบินดูนะครับ แล้วก็เช็ค จะเล่นแบบให้ออก เร็วช้าเร็วช้าสลับกันเพื่อกระชากนะครับ อันนี้ทำ rolling เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ลองขึ้นแล้วกระชากตีลังกาดูนะครับ กลับมาบินดู ทีนี้ลองลากขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ทำท่า blender คือปั่นลงมานะครับ แล้วก็ชากรับ ก็ยังได้อยู่ ลองดึง hop นะครับ แล้วก็จะลองทำเป็น Harrier ดู ทีนี้ก็จะไป Harrier เบาๆนะครับ ก็อาศัยแรงดึงสังเกตว่าตัวลำจะนิ่งนะครับ จะไม่สะบัดไม่ส่ายก็ถือว่าใช้ได้ ที่ลองกระชากขึ้นใหม่ๆอ่ะ rolling ง่ายๆนะครับ แล้วตีลังกาหน้า ตีลังกาหลัง ตัวการบินเหมือนเดิม ลองบินหงายท้องหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ ไม่มีอาการเปลี่ยนไปจากที่ตอนแรกนะครับ ลอง Harrier Rolling เบาๆทีเดียวนะครับ ลองดู
ใช้ได้นะครับ แข็งแรงแล้วก็ มาดูตัวเนื้องานนะครับ ตัวเนี้ย สังเกตว่าติดสนิทนะครับ เนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับว่าทำมาใหม่แล้ว มีเรื่องหนึ่งที่จะต้องคำนึงนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ น้ำหนักมันมีการเติมเข้าไปดังนั้นเนี่ยตัว ซี จี เนี่ยเดิมเนี่ยเรา fix เอาไว้ถูกไหมฮะ ซี จี ต้องอยู่ตำแหน่งเดิม แต่แบตเตอรี่เราเนี่ยจะต้องขยับออกนะครับ เพื่อหา ซี จี เดิมให้ได้ เดิมเนี่ยสมมติว่าแบตเตอรี่เคยอยู่ตรงนี้เนี่ยพอน้ำหนักมันหนักมากขึ้นก้มอย่างนี้ เราก็จะต้องถอยแบตเตอรี่ออกไปเพื่อให้ได้ ซี จี เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับว่าการเปลี่ยนหัวเนี่ยอยู่ในคลิปไหนจะได้หากันง่ายๆ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ